ขอเจริญพร มายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับ ญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุ แห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้ อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมากำลังนำหัวข้อธรรมะว่าด้วยชาติปีทุกขาแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ มาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังนะ ในหลายวันก่อนเนี่ยญาติโยมฟังจากพระสูตรเป็นส่วนมากนะแล้วก็โดยเฉพาะ ความเกิดใน อบายภูมิ4นะนรกเปรตอสุรกายหรือว่าสัตว์ เดรัจฉานหรือว่าเป็น ความเกิดใน วัฏสงสารนะโยม แต่ว่า ความเกิดในภพของมนุษย์เนี่ยอาตมาก็ยังไม่ค่อยได้นำมาบรรยายให้ญาติโยมได้ฟังมากนักโยม วันนี้จึงอยากให้โยมฟังความทุกข์ ของการเกิดในมนุษย์นะ ชาติปีทุกขาเนี่ยแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ คือการเกิดเป็นมนุษย์ อย่างพวกเราในชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยขันธ์ของมนุษย์ที่เราสมมติว่าเป็นคนนั้นคนนี้ ประเทศนั้นประเทศนี้ศาสนานั้นศาสนานี้เนี่ยเป็นทุกข์อย่างไร นะซึ่งท่านก็ได้อธิบายละเอียดพอสมควรนะอยู่ในอภิธรรม สัจจะ วิภังคนิเทศโยม ที่ท่านอธิบาย ตามพระสุตตันตภาชนีนะโยมคืออธิบายตามสมมติบัญญัติว่าการเกิดการแก่เจ็บตายนี่การเกิดแก่เจ็บตายเป็นสมมุตินะ ที่จริงเป็นปรมัตถ์เกิด ปรมัตถ์ตั้งอยู่ปรมัตถ์ดับไปไม่ใช่เกิดไม่ใช่แก่ไม่ใช่เจ็บไม่ใช่ตายโยม มีแต่ความเกิดความดับของสิ่งสิ่งหนึ่ง ของปรมัตถ์นั้นๆนะโยมไม่ใช่สัตว์บุคคล ทีนี้ ท่านพรรณนาถึงความเกิดเป็นทุกข์ของมนุษย์เนี่ยอย่างไรอาตมาอยากให้ญาติโยมฟังนะ ซึ่งท่านขยายไว้ดีมากๆเลยในพระอภิธรรมหน้า320โยม สัจจะ วิภังคนิเทศนะ วรรณนาสุตันตภาชนีในอภิธรรมปิฎก อภิธรรมปิฎกเนี่ยคือวิภังภาคหนึ่งโยมวิภังภาคหนึ่งเล่มที่77ในสันปก นโยมลองฟังดูท่านจะอธิบายนะ พึงทราบอัตแห่งชาติเป็นทุกข์ บัดนี้พึงทราบข้อว่าพึงทราบอัต แห่งชาติเป็นทุกข์จริงอยู่ชาตินี้ตัวเองไม่เป็นทุกข์ แต่ตรัส ว่าเป็นทุกข์เพราะเป็นที่ตั้งให้ทุกข์เกิดอ๋อก็คือว่าตัวชาติจริงๆไม่ใช่ตัวทุกข์นะ แต่ความแก่เจ็บตายโศกเศร้าวิไรลำพันธ์ ทุกอกคร่ำครวญอะไรต่างๆ ทุกเวทนาเนี่ยจะไหล ตามมาเมื่อ ชาติเกิดขึ้นโยมนะ ความเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์นะท่านบอกงั้น ถามว่าก็ชาตินี้เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ชนิดไหนตอบว่าชาตินี้ เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์นั้นทั้งหมด คือทุกข์ทั้งหมดที่เราได้ฟังมาทุกประการนะโยมนะเกิดมาจากชาตินะ เดี๋ยวโยมค่อยฟัง เรื่องของปฏิจจสมุปบาท อีกทีหนึ่งนะเดี๋ยวอาตมาจะนำมาบรรยายเรื่องของปฏิจจสมุปบาทที่ว่า ชาติเกิดมาจาก ภพภพเกิดมาจากอุปาทานอุปาทานเกิดมาจากตัณหาเป็นต้นเนี่ยเป็นไงว่ากองทุกข์ทั้งมวลเกิดด้วยอาการอย่างนี้ในปฏิจจสมุปบาท ก็เป็นธรรมะที่ แสดงเรื่องของเหตุปัจจัยทำให้เกิดทุกข์เอาไว้นะ วันนี้โยมฟังตัวนี้ก่อนนะ ชาตินี้เป็นที่ตั้งแห่งทุกข์นั้นแม้ทั้งหมดคือทุกข์ที่เป็นไปในอบาย เกิดในอบาย ก็คือความทุกข์เหมือนกันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประกาศไว้ ด้วยสามารถอุปมาในสูตรทั้งหลายมีภาลบัณฑิตสูตรนะโยมฟังไปแล้วนะภาลบัณฑิตสูตร ที่ตกนรก แล้วก็ถูกกรรมกรมากมายและทุกข์ อันต่าง ด้วยทุกข์มีการหยั่งลงสู่ครรภ์เป็นมูล เป็นต้น ในมนุษยโลกเกิดในมนุษย์ ก็เป็นทุกข์ขณะที่เข้าไปอยู่ในครรภ์ของแม่นะ ในอธิการนี้พึงทราบทุกข์อันต่างด้วยทุกข์มีการหยั่งลงสู่ครรภ์เป็นมูลเป็นต้นต่อไป ว่าด้วยทุกข์มีการหยั่งลงสู่ครรภ์เป็นมูลถ้าเรามาเกิดในท้องแม่เราก็จะทุกข์อย่างนี้ซึ่งเราเคยทุกข์มาแล้วนะแต่เราลืม ขณะที่เราอยู่ในท้องแม่โยม จริงอยู่สัตว์นี้เมื่อบังเกิดในท้องมารดามิได้บังเกิดในที่ทั้งหลายมีดอกอุบลดอกปทุมและดอกบุญริเป็นต้น ไม่ได้เกิดในดอกบัวนะโยมนะ โดยที่แท้ย่อมบังเกิดในบริเวณท้องซึ่งน่าเกลียดอย่างยิ่งเราผ่าท้องมาดูนะหมอ ที่ผ่าเวลาทำคลอดเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนว่ามันมีแต่ความน่าเกลียดความปฏิกูลเหม็นคาวคละคลุ้ง โยม เกิดอยู่ในเหมือนกับหนอนนะ เป็นการหมกอยู่ในป่าใหญ่ คือสิ่งไม่สะอาด และกลิ่นเหม็นยิ่งนัก ลองผ่าท้องออกมาดูแล้วก็ เอาจมูกไปดมดูโยมจะเหม็นขนาดไหนไอ้ตรงนั้นไอ้ตรงที่เราเกิดนะ อบอวลด้วยกลิ่นซากศพ ต่างๆมืดตื้อ คับแคบอย่างยิ่ง ทั้งมืดนะ คับแคบ แคบจริงๆนะโยมเนี่ย ในท่ามกลางพื้นท้องและกระดูก สันหลังภายใต้กระเพาะอาหารใหม่ บนกระเพาะอาหารเก่า กระเพาะอาหารเก่าก็อยู่ข้างล่างคงจะเป็นลำไส้ใหญ่นะโยมนะ กระเพาะอาหารใหม่ก็คือกระเพาะที่เรากินข้าวลงไป ตรงนั้นนะโยมโอ้ เหมือนหนอนเกิดอยู่ในปลาเน่าเนี่ยเราอยู่ ที่ที่เราเกิด ถามว่าสะอาดไหมโยม กลิ่นหอมไหม นะ หรือในขนมบูด และน้ำคลำเป็นต้นนะหนอนเกิดในปลาเน่าในขนมบูดในน้ำคลำเนี่ย ตัวเราเองก็เกิด โยมบางทีอาจจะยิ่งกว่า ปลาเน่าขนมบูดอีกนะข้างในท้องนะ สัตว์นั้นบังเกิดในท้องนั้นแล้วถูกไออุ่น ที่เกิดในท้องมารดา10 เดือน อบ แสดงว่าไออุ่นของแม่เนี่ยอบ คล้ายๆไก่มันกกไข่นะโยมนะ ไก่เนี่ยมันกกไข่ให้ไออุ่นแก่ไข่ไข่ก็เป็นตัวนะถ้าแม่ไก่มันไม่กกนะ ลูกไก่ก็เกิดไม่ได้โยมเนี่ย ลูกไก่จึง ได้รับอุปการะจากแม่ไก่ที่กกไข่ให้นะมนุษย์ก็เหมือนกันนะถ้าไออุ่นของแม่ ไม่มีไม่ดีลูกก็เจริญเติบโตไม่ได้โยมตรงนี้ก็ ดีเหมือนกันโยมเนี่ยชีวิตของเราเนี่ย มี แม่เป็นผู้คอยประคบประหงมนะ ไออุ่นถ้าไออุ่นแม่ไม่ดีนะไออุ่น ของแม่เช่นเป็นไข้ตัวร้อนสุขภาพไม่ดีลูกที่อยู่ในท้องก็อาจจะไม่เจริญเติบโต ดังนั้นแม่ที่มีครรภ์เนี่ยมักจะรักษาสุขภาพให้ดี เพื่อให้ไออุ่นเนี่ยพอดิบพอดี พอดีกับท้อง ที่มีลูกอยู่ข้างในนะโยม เหมือน อบดุจห่อข้าว นึ่ง อยู่ดุจก้อนแป้ง เว้นจากอาการมีการคู้เข้าและเหยียดออกเป็นต้นเสวยอยู่ซึ่งทุกข์มีประมาณยิ่งแล เนี่ยเราเกิดในท้อง ของแม่ของมนุษย์เนี่ยก็มีทุกข์มากมายขนาดนี้ที่ท่านพรรณนานะ ทุกข์นี้เป็นทุกข์มีการหยั่งลงสู่ครรภ์เป็นมูลก่อนอันดับแรก ความทุกข์ ของการได้เกิดเป็นมนุษย์ คือต้องอยู่ในครรภ์นะ คุดคู้อยู่ขยับเขยื้อนก็ไม่ได้นะมืดตื้อพร้อมกับมีกลิ่นเหม็นมากมาย ต่อมาว่าด้วยทุกข์มีการบริหารครรภ์เป็นมูลนะ ตรงนี้ในอภิธรรมท่านจะขยายคือแสดงไว้ในที่อื่นนะพูดถึงว่าสัปดาห์แรก ของการถือปฏิสนธิเนี่ย คือปัทมังกะลังโหติ กะละลังโหติอพุทธังอพุทธังชายะเตเปสิเปสินิพพัตตะทีคโนคณาปสาขาชายันติ เตสาโลมานะขาปีจะเนี่ยโยมคือว่า สัปดาห์แรกแห่งการถือปฏิสนธิในครรภ์ของแม่เนี่ย ก็จะเกิดเป็น ในสัปดาห์แรกแห่งการถือปฏิสนธิในครรภ์ของแม่นะจะเกิดเป็นกะละ คือเป็นหยาดน้ำ ใสๆเหมือนน้ำมันงาเท่ากับ ท่านถึงว่าเท่ากับ ปลายหญ้าคาเนี่ยจุ่มน้ำมันงาสลัด7ครั้งนะ ที่เหลืออยู่ในปลายหญ้าคานั่นแหละเป็นอดีตของเราที่เราเคยเกิดในท้องแม่นะ เป็น เรียกว่า เราเกิดจากสิ่งปฏิกูลนะน้ำใสๆดุจน้ำมันงาก็เป็นของปฏิกูลโยมเป็นของปฏิกูลนะ อาศัยอยู่ในครรภ์ ของแม่เรา นะเมื่อเกิดจากสิ่งปฏิกูลเนี่ยเวลาโตมาเข้าถึงสัปดาห์ที่2นะ จะกลายเป็นอภุทะ อภุทะนี่ก็คือจะแปรเปลี่ยนเป็น คล้ายๆกับน้ำล้างเนื้อสีแดงๆนะโยมเคยเห็นเนื้อที่เราเอาไปล้างน้ำใช่ไหม ก็จะเป็นน้ำแดงๆนะเป็นน้ำแดงๆเหมือนกับน้ำล้างเนื้ออันนี้ก็เป็นสัตว์เลยนะถ้าใครตกเลือดตรงนี้ก็คือแท้งลูกนั่นเองนะ หรือว่าใครกินยาขับเลือดนี่ก็คือฆ่าคนคนหนึ่งนั่นเองตรงนี้ อย่าว่าแต่ตรงนี้นะแม้แต่สัปดาห์แรกที่เป็นหยาดน้ำใสๆถ้าแม่กินยาขับ นั่นคือฆ่าลูก เพราะว่าเป็นคนแล้วเนี่ยเป็นสัตว์แล้วมีจิตถือปฏิสนธิแล้วตรงนั้น แต่ตรงนี้อาตมากำลังมุ่งอธิบาย ความเป็นปฏิกูลของร่างกายนะที่เกิดจากสิ่งปฏิกูลตัวเองก็ปฏิกูลเพราะเป็น น้ำล้างเนื้อเนี่ยแดงๆเป็นเลือดๆนะ ก็เกิดในที่ปฏิกูลด้วย ความจริงถ้าเราพิจารณาตรงนี้ก็จะเห็นเป็นอนิจจัง อนิจจังคือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้แล้วก็ความเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ แม้ลูกเองเนี่ยแม้ตัวเราเองที่เกิดในท้องของแม่นะ ขณะที่ถือปฏิสนธิด้วยหยาดน้ำใสๆเหมือนน้ำมันงาเนี่ย เล็กๆนะเราเองก็ไม่ได้เลือกนะ เราไม่มีอำนาจที่จะไปบังคับบัญชาเลือกเอาหยด น้ำมันหยดน้ำใสๆอย่างนั้นอย่างนี้นะที่จริงเป็นของพ่อของแม่นะโยมที่ผสมกันเนี่ย นะแม้แต่พ่อแม่เองก็ไม่ได้เลือกว่าจะเอาหยดนั้นหยดนี้ มันเป็นกฎของอนัตตาโยมเป็นเรื่องของเหตุและปัจจัย ทีนี้พอผ่านมาสัปดาห์หนึ่งเนี่ย ไอหยาดน้ำใสๆที่ถือปฏิสนธิ ก็จะเป็นทุกข์ล่ะ เป็นทุกข์คือบีบคั้นบีบคั้นทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรเปลี่ยนขยับเขยื้อนแปรเปลี่ยน กลายเป็นน้ำล้างเนื้อแดงๆไง บังคับบัญชาได้ไหมไม่ได้ ทนอยู่อย่างเดิมก็ไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงไปเป็น สีแดงๆเหมือนน้ำล้างเนื้อ ขณะเปลี่ยนแปลงก็ถามว่าใครไปบังคับบัญชา ไม่มีใครไปบังคับบัญชาไม่มีหญิงไม่มีชาย ไม่มีอัตตาไม่มีตัวตนไม่มีพระเจ้าไปจัดสรรบังคับบัญชาแต่ท่านบอกว่าเกิดจากกรรม กรรมเก่าในอดีต ที่ทำไว้ไม่รู้ชาติไหนละ อาหารที่แม่กินเข้าไปบ้างอุตุ ความเย็นความร้อนไออุ่นของแม่บ้าง หรือว่า จิตดวงจิตที่ถือปฏิสนธิที่อาศัยอยู่ในหยาดน้ำใสๆอาศัยอยู่ในน้ำ แดงๆเหมือนกับน้ำล้างเนื้อเนี่ยอาศัยจิตอุตุอาหารกรรมเนี่ยเป็นปัจจัย ซึ่งเป็นกฎของอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้นะ แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยนะหยุดอยู่กับที่ไม่ได้โยม จะหยุดอยู่เป็นหยาดน้ำใสๆอย่างนั้นตลอดไปก็ไม่ได้ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอพุทธะคือคล้ายๆกับ น้ำล้างเนื้อสีแดง ทีนี้ พอสัปดาห์ที่3ก็ทนอยู่ไม่ได้นะเป็นทุกข์นะบีบคั้นให้เปลี่ยนแปลงไปเป็นเปสิ เปสินี้คือเลือด ที่เป็นน้ำก็จะค่อยๆงวด แค่นแค่นแค่นเข้าเป็นเลือด เป็นเลือดก้อนๆเป็นลิ่มๆนะโยมนะเป็นลิ่มๆนะอันนั้นก็คือ ทนอยู่ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนไปเป็นอย่างนั้น เป็นอนิจจัง ไม่เที่ยงไม่สามารถทนอยู่อย่างเดิมแล้วก็เป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ แม้แม่ก็ไปบังคับบัญชาเลือดนั้นไม่ได้นะ จะตกแต่งให้เป็นก้อนเลือดอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่ได้ แม้แต่ตัวก้อนเลือดเองอ่ะซึ่งเป็น ที่เราเรียกว่าเป็นตัวเรานี่นะ จะบังคับให้ดำรงอยู่อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นก็ไม่ได้ทั้งนั้นโยมเลือกเอาก้อนเลือดอันนี้นะจะได้ตาดี หูดีจมูกดีผิวดีก็เลือกไม่ได้แต่กรรมจิตอุตุอาหารซึ่ง ทั้งในอดีตทั้งในปัจจุบันเนี่ยจะเป็นตัว ปัจจัยคอยจัดสรรปรุงแต่งให้ ก้อนเลือดอันนั้นเป็นไปตามอำนาจของปัจจัย นี่คือกฎของอนิจจัง ทุกขังอนัตตาชัดเจน เริ่มปฏิกูลมากขึ้นนะ ก้อนเลือดนี่พอผ่านมาสัปดาห์ที่4ท่านก็ จะบอกว่าก้อนเลือดนั้นก็จะเป็นคณะโยมคณะคือเป็นก้อนๆกลมๆไม่ถึงกับกลมมากนะกลมเหมือนไข่ไก่โยม ก็เป็นกฎของอนิจจังทุกขังอนัตตาแม่ก็ไม่ได้ไปสร้างนะโยม เพียงแค่แม่กินอาหารเข้าไปเนี่ย มันก็อัตโนมัติเลย นะ ต่อมาพอสัปดาห์ที่5ท่านจะบอกว่าแตกออกเป็น ตะโตปรังคือว่า ปัญจสาขา คือ หัวปุ่มหัว ปุ่มแขนสองปุ่มขาสองเนี่ยเหมือนจิ้งจกหรือว่าเหมือนแง่งขิงเนี่ยนะ เนี่ยอันนั้นก็คือความเปลี่ยนแปลงความบีบคั้น เกิดมาจากสิ่งปฏิกูลตัวนั้นก็ปฏิกูลด้วยจนกระทั่งค่อยๆโตมาโตมา มีตามี หูมี จมูก มีผมมีขนมีเล็บค่อยๆโตมาโตมาโตมานี่จริงถ้าเราได้ถ่ายดูนะ ถ่ายดู ตอนที่สัตว์ หรือว่าตอนที่ บุคคล หรือว่าลูกในท้องค่อยๆโตมาโตมาเป็น ผู้ใหญ่โตมาเรื่อยโตมาเรื่อยเนี่ยเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนว่าอนิจจังเป็นอย่างนี้นะ ทุกขังตนอยู่ไม่ได้นะอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้นะแม่ก็ไม่ได้ไปสร้างตาให้ลูกลูกก็ไม่ได้สร้างตาให้กับตัวเองโยมแขนขา แม่ก็ไม่ได้ไปสร้าง แม้แต่ลูกเองก็ไม่ได้ไปสร้างแขนสร้างขานะตับไตไส้ปอดเนี่ยก็เกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ด้วยกฎของอนัตตา บังคับบัญชาไม่ได้และเป็นไปตามอำนาจของปัจจัยคือกรรมจิตอุตุอาหาร ในสุดก็ค่อยโตนอนคุดคู้อยู่ในท้องของแม่มืดตื้อเหมือนกับ โลกันตนรกที่แสงพระอาทิตย์แสงพระจันทร์เข้าไปไม่ถึงนะข้างหลังก็เป็น กระดูก เรียกว่ากระดูกสันหลังข้างหน้าก็เป็น อะไร หน้าท้องของแม่ข้างบนก็เป็นกระเพาะ อาหารข้างล่างก็เป็นลำไส้ใหญ่เนี่ย เกลือกกลั้วไปด้วยน้ำมูดน้ำคลำมีกลิ่นเหม็นมากมายเนี่ยเราเกิดในสิ่งปฏิกูล เวลาออกมามันจึงเป็นปฏิกูลทั้งหมดเลยโยม อันนี้อาตมาอธิบายให้ญาติโยมฟัง ถึงกระบวนการเกิด ของสัตว์ ในครรภ์ ก็คือสัตว์นี้คือผู้โดยสมมุตินะโยมนะ อันนี้อภิธรรมท่านจะแสดงไว้ชัดเจนเลยนะโยมเรื่องของการเกิดที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรง แสดงเอาไว้เนี่ยเรื่องของ กาลละอพุทธเปสิคณะปัญจสาขาเนี่ย นี่แหละโยมฟังดูกันแล้วกัน โยมคงจะมองเห็นภาพนะว่าอนิจจังปรากฏอย่างไรทุกขัง อนัตตาโยม อันนี้เรียกว่า ทุกข์มีการหยั่งลงสู่ครรภ์เป็นมูลนะเริ่มต้นของ ความทุกข์ก่อตัวขึ้นแล้วขณะอยู่ในครรภ์ของแม่ ถ้าเรามาเกิดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ต้องทุกข์อีกครั้งหนึ่ง มาเกิดหลายครั้งก็ต้องทุกข์หลายครั้งนะที่เรียกว่าทุกขาชาติปุณปุนังโยม การเกิดบ่อยๆเป็นทุกข์ร่ำไปนะ ต่อมาโยมมาฟังทุกข์เพราะการคลอดบ้าง การบริหารก่อนนะ ว่าด้วยทุกข์มีการบริหารครรภ์เป็นมูล อันหนึ่งสัตว์นั้นย่อมเสวยทุกข์ใดมีประมาณยิ่ง ด้วยภาคเพียรของมารดา มีการคร่าไปคร่าไปทั่วซัดลงซัดขึ้นเป็นต้น ในอิริยาบถทั้งหลายมีการลื่นถลาการเดินการนั่งการลุก และในการหมุนตัวเป็นต้นโดยผุนผันเป็นเหมือนลูกแพะในเงื้อมมือของนักเลงสุรา และเหมือนเป็นลูกงูในเงื้อมมือของหมองู และสัตว์นั้นย่อมเสวยทุกขเวทนากล้าอันใดคือในเวลาที่มารดาดื่มน้ำเย็น ก็เป็นเหมือนบังเกิดในสีตนรก นรกน้ำเย็น แช่แข็งเป็นน้ำกรดแช่เย็นนะโยม ในเวลาที่มารดากลืนกินยาคู ร้อนและพัดร้อนคืออาหารร้อนๆนะ ก็เหมือนเป็นฝนถ่านเพลิงประพรมไปโดยรอบ ทั้งตัวโยมคล้ายๆกับ ถูกไฟมันเผานะโยมมันจะร้อนวาบขึ้นมาแล้วก็หายไปเนี่ย แสดงว่า แม่ต้องระวังเรื่องการกินของเย็นของร้อนนะเนี่ย ในเวลาที่มารดากลืนของเค็มและเปรี้ยวเป็นต้นก็เป็นเหมือนสัตว์ที่ถึงกรรมกร โดยวิธีราดด้วยน้ำด่างเป็นต้นเนี่ยทุกข์เพราะการบริหารครรภ์ของแม่นะ เวลาแม่ยืนเดินนั่งนอนตัวเราก็จะวาบวิวคล้ายอยู่ใน ชิงช้านะชิงช้าที่ โอนไปโอนมาโยมโยกไปโยกมาเนี่ย ก็เป็นทุกข์นะ ทุกข์นี้เป็นทุกข์มีการบริหารครรภ์เป็นมูลนะพ่อแม่แม่เป็นทุกข์ยังไม่พอนะ ตัวเองที่อยู่ในครรภ์นั่นแหละก็เป็นทุกข์ด้วยโยม อย่าว่าแต่พ่อแม่นะแม้ อย่าว่าแต่ลูกกับแม่พ่อก็เป็นทุกข์ด้วยนะต้องทำงานหนักมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ย <laughs> ทำให้พ่อเป็นทุกข์ด้วยโยม <laughs> ต่อมาว่าด้วยทุกข์มีความวิบัติแห่งครรภ์เป็นมูล อันหนึ่งเมื่อมารดา ของสัตว์นั้นมีครรภ์หลง ทุกข์ใดย่อมเกิดขึ้นโดยอาการมีการผ่าตัดเป็นต้นในที่ เป็นที่เกิดแห่งทุกข์อันไม่ควรเห็นแม้แต่มิตรอำมาตย์และเพื่อนเป็นต้น ครรภ์หลงตรงนี้ก็น่าจะเป็นคล้ายๆกับว่า ออกผิดท่านะโยมนะบางคน เอาเท้าออกเนี่ยเอาเข่าออกเอานั่งขัดสมาธิออกอย่างนี้นะทำให้แม่เจ็บปวดมากต้องผ่าตัด หรือบางที ท้องนอกมดลูกเนี่ยท้องนอกมดลูกก็มีนะโยมนะอันนี้เป็นเรื่องที่แปลกทำให้แม่ต้อง เจ็บปวดรวดร้าวนะโยม ต้องผ่าตัดการผ่าตัดแม่ก็เป็นทุกข์แม่ลูกก็เป็นทุกข์ซึ่ง สามีก็ไม่ได้เข้าไปดูเพื่อนอำมาตย์ก็ไม่ได้เข้าไปดูตัวเองต้องทุกข์อยู่กับหมอที่ผ่าตัด ทุกข์นี้มีการพิบัติแห่งครรภ์เป็นมูลแน่โยม ไม่มาเกิดดีที่สุดนะแม่จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์ ตัวเราก็ไม่ต้องเป็นทุกข์ด้วยนะเดี๋ยวไปเจอคมมีดของหมออีก เวลาเขาคลอดนะทำคลอดโยมไปถามหมอก็แล้วกันว่ามันน่าเกลียดน่ากลัวปฏิกูลขนาดไหนนะ ว่าด้วยทุกข์มีการคลอดเป็นมูลเห็นไหมเนี่ย ทุกข์ใดย่อมเกิดขึ้นแก่สัตว์ผู้ถูกลมกรรมชวาท ลมที่เกิดจากกรรมนะ ของมารดากำลังคลอดให้พลิกกลับลงไปโดยลำดับสู่ทางกำเนิด อันน่ากลัวยิ่งนะ ดุจปล่องเหว ผลักไปทางช่องกำเนิดอันคับแคบยิ่งดุจช้างใหญ่ ถูกผลักออกทางช่องลูกด่านช่องประตูโยมโอ้โหคงจะเบียดเสียด หนังช้าง จนถลอกปลอกเปลือกไปหมดนะโยม ทารกตัวเล็กๆโยมที่ถูกลม ที่เกิดจากกรรมของแม่มันดันก้นเอาหัวออกมาเบียดกับช่องคลอดนี่ เนื้อบางๆอ่อนๆโยม แสบขนาดไหนล่ะ และดุจสัตว์นรกถูกภูเขากระทบบดให้แหลกเป็นจุณไป ทุกนี้ชื่อว่ามีการคลอดเป็นมูล โยม ฟังมาถึงตรงนี้คงจะไม่จบนะโยมเนี่ย ทุกข์ ของการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยตั้งแต่การคลอดก็ดี การคลอดก็ดีการวิบัติแห่งครรภ์การบริหารแล้วก็การปฏิสนธินะ โยมค่อยฟังตอนคลอดออกมาแล้วนะจนกระทั่งถึงวันนี้เรามีทุกข์อะไรบ้างโยม วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะโยมอาตมาภาพพระปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อนขออวยพรให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร